มันแซงจ้ะ ได้มันแซง มันแซงหัวใหญ่ๆ ขาวๆ อวบๆ ก่นจากทุ่งนาข้าวนาทามนะจ๊ะ จะเกิดที่ดินนาทาม มันแซงใหญ่ มาเอาไปนึ่งเด้อจ้ะ ไปนึ่ง ปะ ไปนึ่งมันแซงนำกัน ก็ถือว่าใหญ่อยู่เด้อค่ะ ใหญ่อยู่ ไปนึ่งมันแซงจ้ะ ไปนึ่งมันแซง ก็ใส่หวดบ้านเฮาบ้านอีสานนี่แหละจ้ะ ใหญ่ๆ เลยเนาะ มาเอาใส่หวด นี่ก็คือหวดนึ่งข้าวเฮานี่แหละ เตรียมนึ่งข้าวเหนียวพร้อมพี่น้อง แล้วก็ได้มันแซงพร้อม แล้วก็จะเอาไปนึ่งเนาะ เก็บใส่ ก่อนที่สินึ่งเนาะ เราก็ไปขุดตามทุ่งนานั่นแหละ นาทาม ดินนาทาม อยู่แถวลำน้ำเสียวนั่นแหละ แล้วทีนี้เราก็ เนี่ย อุ้ย หิว หอม เนาะ ก็เอามาแช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำล้างน้ำจากดิน เป็นเครือ เครือเพิ่นก็เริ่มแห้งแล้วค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นหัว นี่แหละ ได้เยอะอยู่เด้ หัวใหญ่ๆ ขาวๆ อวบๆ ตอนแรกเพิ่นก็จะเป็นสีใดล่ะ สีแหล่ๆ แน่ แต่ว่าหั้น ถ้าสมมุติเอามาแช่น้ำเกลือจ้ะ ล้างน้ำจากดินก่อนเนาะ แล้วเอามาแช่น้ำเกลือสักพักเพิ่นก็จะขาว เพิ่นก็จะขาวสวย มันแซง ได้เยอะอยู่เนาะ ถือว่าได้เยอะ ใส่ละ ได้ครึ่งพุ้นน่ะ ของขอนหวดพุ้นน่ะ ได้หลายอยู่เด้ มา ไปนึ่งมันแซงมากินด้วยกันจ้า มันแซง บัวผันก็จะนึ่งเตาแก๊สตามวิธีเฮานี่แหละ นึ่งเตาแก๊ส บางที่บางบ้านก็มีซึงเนาะ บ่ได้นึ่งซึงค่ะ ก็จะนึ่งหวด นึ่งหวดแล้วก็เป็นเตาแก๊สเนาะ บางบ้านก็จะ บ้านเฮาก็จะมีก่อไฟ เป็นไม้ฟืนจากไม้เนื้อแข็งตามบ้านเราเนี่ยแหละ ก็จะประหยัดต้นทุนอีกด้านหนึ่ง แล้วก็จะทำให้หอมพร้อม ถ้าเป็นเตาถ่านที่เป็นจากการเผาถ่านไม้เนื้อแข็ง หรือว่าเป็นไม้แห้งตามหมู่บ้านตามชุมชน บ้านเฮามีป่าหลายเนาะ ก็หุงต้มแบบนั้นก็ประหยัดและค่าใช้จ่ายของเราด้วย กับการที่เราก็ไม่มีรายได้ด้วย เราก็ต้องอยู่แบบธรรมชาติ อยู่อย่างประหยัดด้วยนั่นแหละเนาะ ปะ บ่เว้าหลายเด้ สิไปนึ่งมันมารับประทาน บ๊ายบาย สุขภาพแข็งแรงกันนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ